งามมาก
โอเค
เฮ้ยเราเดินตรงนี้เลย
ใช่
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่าค่ะทุกคน
ผมมัน เย
ก็มาดีวันนี้ฝนไม่ตก
้ เอ้า อันนี้มันเรียกว่าถ้ำเขาเต่าแว่น
ถ้ำเขาเต่าก็คือเราไม่ได้ไปเรากำลังจะไปถ้ำเขาเต่าไม่รู้จะผ่านไปหรือว่าจะดึงมา
ทางทางก็มีของขายนะ
ระหว่างทางเดินก็จะมีร้านขายของฝากเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้ง น้ำพริกนะคะ สดแท้ๆจากเรือชาวบ้านเลยค่ะ
ดูอากาศก่อน เราใกล้ถึงทางเข้าแล้ว เฮ้ยทำไม
แค่
ทำไมมัน ทำไมมันเหนื่อยจังเออ
มันเหนื่อย
จริงๆเดินมาไม่ไกล
เออมันเดินเฉยๆด้วยนะทางลาดเลยนะนี่มีเขาเรียกอะไรพญามาต้อนรับ
นี่นะ โอ้โห ฟินมาก
อ๋อให้เข้าไปเลยได้ใช่ไหมคะโอเคค่ะนอนตรงนี้นะ
บ้า บ้า คุยกับหมา
ไปกันต่อไม่รู้เหมือนกันว่าข้างหน้ามีอะไรเพราะเราเดินมาไม่เคยถึงเนาะเราจุดแค่ตรงนั้นเอานำสิคะเฮ้ยอย่าเพิ่งสิมาตาม
เอ้า
ไปหาดทรายน้อยตรงนี้ได้แต่เราว่าเรานั่งรถไปดีกว่า
นี่เหรอ
เดี๋ยวเราจะขับรถไปดีกว่าเนาะ
อันนี้ขึ้นไปเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะ
ทางนี้ยิ่งขึ้นไปวิวยิ่งสวยค่ะ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นทะเลมุมกว้างขึ้นเรื่อยๆ อากาศเย็นลมพัดสบายมากๆค่ะ
อ๋อแม่กวนอิมพันมือเขาเรียกว่า
สวยเนาะ
เทรลเบาๆ
ไปไหนเนี่ย
หาดทรายน้อยและองค์พระใหญ่
เออจริงเหรอ
เนี่ย ไปทางนี้ แต่เราไม่ไปวันเนี้ย
ไม่ไปนะ
ใครมาห้ามพลาดจุดชมวิวตรงนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีลมเย็นสบายทางเดินสะดวกมากๆค่ะ กับวิวทะเลเขาเต่าที่สวยแปลกตาแถมยังได้ทำบุญอีกด้วยนะคะ
เอาวิ่ง เฮ้ยบ้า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 เดี๋ยว
ครบแล้วสองเก้าอุ้ยบัว
โอ้ มีบัวด้วย
มีบัวด้วย
มีบัวด้วยกราบโห
โอ้
ไปเดี๋ยวเราพาพาไปเดินกันว่าไอ้ตรงตรงเนี้ยมันจะไปโผล่อะไร
และอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เป็นโครงการในพระราชดำริ มีเนื้อที่จำนวน สามร้อย ไร่ค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจตกปลาก็สามารถมาได้นะคะ จับจองพื้นที่กันได้รอบอ่างเลยค่ะ จะกี่คันเบ็ดก็ขนมาได้เลยนะคะ แต่ยกเว้นช่วงก่อน แปดโมงและ สี่โมงเย็นนะ
ไปแล้วทีนี้ไม่ใช่เราจะมาถ่ายแค่ตรงนี้นะคะ จะว่าเราไม่ได้เพราะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในว่ามีมุมไหนน่าถ่ายรูปกันบ้าง ไปกันเลย